รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ช่วงเวลาของรักภาษาไทยนะคะ วันนี้มาให้คุณคุณได้ติดตามหลากหลายเรื่องราวกันอีกเช่นเคยค่ะ และท่านอาจารย์เปิ้ลอยู่ในสายเป็นที่เรียบร้อย สวัสดีค่ะอาจารย์เปิ้ลค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาเจอเจอกันช่วงเวลายามบ่ายๆ พอดิบพอดีนะคะ เก้า กรกฎาคมเลขสวยมากค่ะอาจารย์ อย่างน้อยก็เก้าไว้ก่อน
เก้า อ่า ต้องเก้าไว้ก่อนค่ะ
<chuckles>
<chuckles>
อะไรก็ตามขอแบบ
หยุดนิ่งไม่ได้
มีความมูนิดๆ อะไรอย่างเงี้ย หาความมงคล ความสุขดึงมาแบบรอบๆตัว ทุกวันที่เก้าเนี่ยจะมีประโยคนี้เห็นทุกคนโพสต์นะคะ แล้วก็แบบส่งต่อกันมา วันนี้วันนี้ก้าวหน้า ก้าวอะไร เก้า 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 ของเขา รู้สึกว่าก็ดีทุกคนปรารถนาดีซึ่งกันและกันค่ะ
วันที่เก้าเดือนเก้าไง เพราะว่าวันดีใช่ปะคะ
อืม ใช่ แต่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องรอวันที่เก้าเดือนเก้า แค่มีเลขเก้า ของวันก็จะบอกวันนี้วันที่เก้า แล้วก็บอกว่าก้าวที่ดี ก้าวต่อไป ก้าวประสบความสำเร็จ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่เขาอวยพรกัน
เป็นคำที่เป็นมงคลในความรู้สึกของคนไทยอะ แต่จะถ้าไปเปรียบกับเลขหกเงี้ย
ค่ะ
หกชีวิตหก หกระเหินอะไรอย่างเงี้ยนะ
<chuckles> แต่พี่นิตาชอบเป็นแบบ หกเก้า เก้าหก อะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความรู้สึกว่าแบบ
อ่าอ่า
เออชีวิตมันต้องมีล้มมีลุก อะไรอย่างเงี้ยอืม
อ่าใช่ มันเป็นเลขตรงข้ามกันใช่ป่ะ
ค่ะ นี่เราจะเป็นศาสตร์เรื่องเลขแล้วนะคะสำหรับวันนี้ <laughs>
<laughs> เปล่า
วันนี้ท่านอาจารย์เปิ้ลมีเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรมาฝากกันคะ
วันนี้จะมาพูดเรื่องยิ้ม ต้องยิ้มก่อนเลยพี่นิตายิ้มก่อนเลย ก่อนที่จะ เข้าสู่เนื้อหา
เป็นคนที่จัดรายการแล้วพูดไปยิ้มไป อาจารย์เปิ้ล
ดีค่ะ
แล้วคนฟังจะรู้สึกแบบเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องที่แบบมีเสน่ห์นะคะ กับการฟังวิทยุอะค่ะ ด้วยความที่คุณผู้ฟังเนี่ยจะไม่ได้เห็นหน้า ถ้าไม่ ไม่เทียบกับยุคนี้ที่เป็นวิทยุแล้วก็มีแบบว่า อ่า ช่องทางที่ให้ได้เห็นหน้าเห็นวิธีการการจัดรายการใดๆนะคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าไลฟ์สดใช่ไหมอืม
แต่ว่าในแบบเสน่ห์ของวิทยุเองอะค่ะ เราได้ยินแต่เสียงกัน แล้วคนฟังจินตนาการตามเสียงที่ได้ยิน
ใช่ เหมือนเราดูละครวิทยุในอดีตอะเนาะ
ใช่ๆ เกิดทัน <laughs>
ทันอาจารย์เปิ้ลก็ต้องฟังวิทยุกับ
เออ ต้องฟังตอนเด็ก ๆเหมือนกันเนาะ
กับย่ากับป้าอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็เปิดวิทยุมันมันก็มีละครมีอะไรแบบสารคดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนเด็กๆอะเราก็ฟังเนาะ
อืม
มันจะมีรายการหนึ่งอะพี่นิตาลูกนกฮูกอะ
ใช่ อา ๆอันนี้ก็ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มีอยู่เปล่าไม่รู้
ไม่แน่ใจค่ะอืม
โอ้ยฟังปันมันจะมาประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งเนาะกินข้าวเสร็จเนี่ยเราก็แบบอยู่บ้านแบบโบราณแต่ก่อนเนาะอยู่บ้านย่าอะไรเงี้ยริมน้ำมันก็จะเงียบเงียบมืดมืดก็จะแบบไม่มีใครอยู่นอกบ้านกันแล้วอะเด็กทุกคนก็ต้องเข้าบ้านถูกเรียกเข้าบ้านแล้วเนาะก็ไปฟัง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> บิลด์บรรยากาศ
รายการนี้โอ้แล้วก็คุมโปงแล้วก็กลัว
<chuckles> <laughs> จริง
แล้วไม่กล้าไปไหนจะไปเข้าห้องน้ำก็ต้องชวนยกขโยงกันไป
<chuckles> อันเนี้ยแปลกมากเลยนะ ทำไมเราแบบอย่างงี้ตลอดเวลา กลัวก็ยังอุตส่าห์จะฟัง เหมือนตอนที่เราดูเรื่องที่เป็นตุ๊กตาจ๋าอะค่ะ จะเอานิ้วมาบังหน้า
ใช่เอามือปิดนะ
แล้วก็แล้วก็ อา แล้วก็ดู
แล้วก็แง้มแง้มดู
เออ แง้ม ๆ ดูก็แบบ เออ มานั่งมองตอนนี้ก็รู้สึกว่า ไอ้ความอยาก ดู กับความกลัวอันไหนมันมากกว่ากัน ก็ยัง อุตส่าห์พยายามอีก
แต่มันก็ตื่นเต้นดีนะ แต่ก่อนมันไม่มีอะไรจะสนุกไง
เป็นวิถี
พี่นิตาเรื่องแค่เนี้ยก็สนุกแหละสำหรับ
ก็จริง
เด็กยุคเก้าสิบอย่างเราไง
<chuckles> เรื่องจริง เรื่องจริง ค่ะ
ถูกปะแล้วเราก็ต้องเฝ้ารอเวลาเนาะ เดี๋ยวนี้มันดูอะไรกดใน
อืม
YouTube ก็ดูได้ อยากปิดก็ปิดดูใหม่อะไรเงี้ย
ง่ายมาก
แต่แต่ในอดีตเราไม่ทำอย่างนั้นไม่ได้ไง เราต้องรอเฝ้ารอเนาะ อยากจะดูละครเราก็ต้องเฝ้ารออะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ทำให้อาจารย์เปิ้ลติดกับการถ้าสมมติติดละครหรือดูละครนะก็จะดูสดรอเวลา
อืมค่ะ
สองทุ่มครึ่งก็รอเวลาที่จะดูสองทุ่มครึ่ง จะไม่ไปดูย้อนหลังใน
อืม
Netflix หรืออะไรแบบนี้เลยอะ เรารู้สึกเราโหยหาชีวิตแบบนั้นอะ
อืม มันเหมือนกับว่าช่วงเวลาที่รอเราสามารถทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเหมือนกันค่ะ
ใช่ ช่วงเวลาแห่งการรอคอยมีค่านะคะ
อืมจริง
อืม
จริง
เราถูกฝึกมาแบบนั้นไง
แต่ตอนเนี้ยพอเราแบบมันง่ายมากขึ้นน่ะ
ทุกอย่าง
การที่เราดูสดอะ อาจารย์เปิ้ล หลาย ๆ คนก็แฮปปีนะได้ดูก่อน เพราะว่ารอคอย ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันจะมีโฆษณาที่เยอะ <laughs>
อื ม
ก็รู้สึกแบบ <sighs> ไปดูรวม
โฆษณานี่แหละก็ไปทำอย่างอื่นไง
ๆ <laughs> เออ ก็จริง ไม่งั้นเราก็จะแบบว่าจ้องอยู่หน้าจอตลอดเวลาเนาะ
นะคะ อ่ะ เรากลับมาเรื่องของเราดีกว่าวันนี้จะชวนยิ้ม
ค่ะ
จะพูดถึงยิ้มยิ้มแบบไทยๆของเราเนี่ยค่ะ ว่าเรามียิ้มแบบไหนบ้าง
ค่ะ
มันมีสิบสามยิ้มด้วยกันพี่นิตา
โอ้โฮค่ะ
เออมันเป็นยิ้มยังไง แล้วเรายิ้มได้หมดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อ่ะ ยิ้มแรกดีกว่า ยิ้มชื่นชม ยิ้มแบบชื่นชม เขาเรียกว่าอะไรนะ รู้สึกว่าแสดงความจริงใจของเราอะ
ค่ะ
แสดงความยินดีชื่นชมหรือภูมิใจในตัวผู้อื่นน่ะเขาเรียกว่ายิ้มชื่นชมนะคะ
อืม ค่ะ
ถัดไปยิ้มเยาะ ยิ้มเยาะอ่ะ ก็เหมือนแบบเบะปากเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
พวกนี้เป็นอวัจนภาษาทางนั้นนะพี่นิตา
ค่ะ
อาจารย์เปิ้ลเคยพูดเรื่องอวัจนภาษาไปแล้ว มันคือภาษาท่าทางค่ะ การยิ้มเนี่ยเป็นภาษาท่าทาง บางทีเราไม่ต้องพูดเลยอ่ะ แค่ยิ้มอย่างเดียวอ่ะ
อืม
แล้วยิ้มอ่ะมันบ่งบอกอะไร ยิ้มจริงใจหรือเปล่า
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ถัดไปยิ้มไม่ออก
ยิ้มไม่ออก
แบบบางทีเรามีเรื่องแบบอึดอัดเนาะ หรือว่าต้องซ่อนความรู้สึกอะไรเอาไว้อย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกยิ้มไม่ออกเลย แบบเราทุกข์ใจอยู่
อืม
หรือเรามีภาวะที่แบบเออ ยิ้มยิ้มไม่ได้แล้ว ตอนนี้เสียใจอยู่ หรือว่าเจอเรื่องที่กระทบจิตใจมากๆ เจ็บปวดอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราจะรู้สึกเนี้ย เวลาที่เรามีเรื่องเสียใจ หรือคนอกหัก หรือเจ็บปวดทางร่างกายอะไรเงี้ย อยากยิ้มก็ยิ้มไม่ออกอะค่ะ ถัดไปค่ะ ยิ้มมีเลสในอ่า
อืม
เป็นยังไง มีการแบบแอบแฝงความคิดที่แบบไม่ตรงไปตรงมาอยู่หรือเปล่า
ค่ะ
ต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มีแผนการหรือมีอะไรอยู่แน่ๆเลย
<chuckles>
ยิ้มแบบนี้เนาะ
ค่ะ
ยิ้มมีเลือดใน
อันเนี้ยเราจะมองเห็นในละคร
อ่ะ ใช่ แล้วคนที่เป็นนักแสดงพวกนี้เขาก็ต้องไปฝึกยิ้มอ่ะ
อืม
เขาต้องไปเรียนนะ โรงเรียนการแสดงนะที่เราเห็นเนาะ
ค่ะ
เวลาที่เขาจะฝึกนักแสดงใหม่ๆอ่ะ
ค่ะ
หรือแม้แต่นักแสดงที่เก่งอยู่แล้ว เขาก็ยังต้องไปเรียนการแสดงนะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองเนาะ
จริง
เพราะว่าเขาจะต้องแบบจินตนาการอ่ะ
อืม
ให้เข้าถึงตัวละครนั้นอ่ะ
อืม
เออ เคย เคยไปดูเทปที่เขาแบบนักเรียนการแสดงอ่ะ เออ บางทีก็ต้องแบบแสดงบทบาทสมมุติทั้งที่ไม่มีอะไรอยู่เลย สภาพแวดล้อมคือเราอยู่คนเดียว
อืม
แต่เราต้องจินตนาการให้ได้อ่ะ ว่าขณะนี้เรากำลังเสียใจอย่างสุดซึ้งอะไรอย่างเงี้ย
อือ ๆ ๆ ค่ะ
นะคะ มันก็ต้องใช้แบบการฝึกฝนเหมือนกันนะ ก็ต้องมีการฝึกการยิ้มเนี่ยแหละ <laughs> ยิ้มหลายแบบเวลาเล่นละครใช่ปะ
อืม ๆ ค่ะ
อ่ะ ยิ้มมีเล่นในไปละ ยิ้มเชือดเฉือนค่ะ เป็นยังไงนะ แบบ
<chuckles>
ฉันรู้สึกถือไพ่เหนือกว่าล่ะ หรือว่ากำลังแบบซ่อนเรื่องไม่น่าไว้ใจอยู่อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ดูดูมีความอำมหิตร่วมด้วยไหม
อา <chuckles>
ยิ้มเชือดเฉือน
ค่ะ
ดูดูไม่เป็นมิตรเนาะ ถ้ายิ้มแบบนี้นะคะ
จริง
ถัดไปยิ้มต่อต้าน คือยิ้มอะ
อื
แต่ว่าไม่เห็นด้วย
ม ค่ะ
ไม่เห็นด้วยอะ ยิ้มต่อต้านในประเภทยิ้มไปงั้นอะ แต่ในใจเราเป็นไงคะ ขัดแย้ง รู้สึกขัดแย้ง รู้สึกไม่เห็นด้วย ไม่ทำตามเธอแน่ๆนะคะ ถัดไปยิ้มเศร้าค่ะ
ค่ะ
อืม อันนี้ก็คือแบบยิ้มอะ แต่มันเป็นยิ้มที่แบบไม่สดใสเนาะ ยิ้มในขณะที่เรารู้สึกเศร้าอยู่
อืม
หรือว่าไม่มีความสุขค่ะ มันก็ยิ้มแต่ปากอะ ตาไม่ยิ้ม เวลาที่เรายิ้มแล้วเรารู้สึกสดใสมีความสุขอะ ดวงตาเราก็จะยิ้มไปด้วย ถูกไหมคะ เหมือนเวลาที่เรามีความสุขจังเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้พักผ่อนได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเอ่อเราต้องยิ้มทั้งๆที่ในใจเราเป็นทุกข์อะ
อืม
มันจะออกมาเป็นยิ้มเศร้านะคะ แล้วก็มียิ้มแห้ง
ค่ะ
ยิ้มแห้งๆ
อืม
คล้ายๆกัน ก็เหมือนเศร้านะคะ ยิ้มแย่ๆ ยิ้มแห้งๆ พวกนี้เนาะ ก็คือเหมือนอยู่ในสภาวะลำบากใจหรือว่าทุกข์ใจอยู่นะคะ ยิ้มซื่อๆ เออ ยิ้มซื่อๆเนี่ยเขาบอกว่าต้องการเป็นกำลังใจให้ใครสักคนหรือบอกตัวเองว่าเราทำได้ เหมือนให้กำลังใจตัวเองนะคะ
ค่ะ
เรียกว่ายิ้มซื่อๆนะคะ ต่อไปยิ้มเหยาะแหยะ
อืม
เหมือนปลง ยิ้มแบบเนี้ย เหมือนแบบเปลี่ยนอะไรไม่ได้ละ
ค่ะ
ก็ยิ้มไป
อืมอืม
ให้มันผ่านๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่ายิ้มเหยาะแหยะ
อืม
บางทีชีวิตเราก็เจอนะ ยิ้มเหยาะแหยะเนี่ย
ค่ะ
ปลงกับชีวิต
อืม
ปล่อยมันไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ไม่รู้จะทำยังไงก็ยิ้มไว้
ค่ะ
แต่มันไม่ใช่ยิ้มที่สดใสอะ ยิ้มพอให้รู้สึกว่าเออ ถ้าเราได้ยิ้มเหมือนชีวิตมันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะ อันนี้พี่นิตาเคยเป็นไหม ยิ้มทางน้ำตา
โอ้โฮ
มันเศร้าจังเลย น่าชื่นอกตรมนะคะ <laughs> ยิ้มทางน้ำตา ดูเศร้าไปอีก
ค่ะ
ต่อไปฝืนยิ้ม อันนี้หลายคนก็คงเคยทำเนาะ
อาจจะมีบ้าง
เอ่อ ยิ้มเพื่อให้แบบทำให้คนอื่นรู้สึกดีขึ้นน่ะ
อืม
หรือให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ที่มันตึงเครียดอะ มันแบบดีขึ้นอะไรเงี้ย เราทำอะไรไม่ได้เราก็ฝืนยิ้มไปก่อนละกันค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สุดท้ายยิ้มทักทาย อันนี้เป็นยิ้มสยามของเราค่ะ ตอนนี้ชาวต่างชาติมาเยอะมากในประเทศไทยนะ
<chuckles> ค่ะ
จะบอกไปว่าแถวบ้านแถวบ้านอาจารย์เปิ้ลน่ะ เข้าในเลือกในสวนเนี่ย ต่างชาติมาเต็มนะคะ ตลาดน้ำนี่แน่นนะคะ ชาวต่างชาติเพียบเลย
<chuckles>
อืมเดินเดิน
ก็เรียกว่ามาเที่ยวแบบวิถีชีวิตของเราเลยใช่ไหมคะ?
ใช่ เพราะว่าเขาคงจะเบื่อแบบการเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวที่ชื่อดังแล้วล่ะ
ก็จริง
ทีเนี้ยเขาจะมาปั่นจักรยานเที่ยวในชุมชนมาแวะคาเฟ่ที่เข้าซอยลึกๆอ่ะ ก็ดันด้นหามานี่คือแบบเก่งมาก
อือๆ
แล้วแบบแถบแถบที่ทำงานอาจารย์เปิ้ลนะมันจะมีรถไฟฟ้าเนาะ ซึ่งพอลงขึ้นจากรถไฟฟ้าใต้ดินมาเนี่ย
ค่ะ
มันจะสามารถเดินไปวัดอรุณก็ได้วัดหงส์ วัดกัลยาณมิตรคือแถบนั้นนะฝรั่งเขาก็เดินกัน
อืม
เขาก็จะมีแผนที่อันนึงเนาะ
อืม
เขาก็เดินตามแผนที่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะมีจุดเช็คอินเนาะ ต้องไปกินขนมเบื้องที่นี่ ต้องไปไหว้ที่นี่
<chuckles>
ไปกินก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ แล้วเดี๋ยวที่วัดอรุณตอนนี้เขามีไอติมกระเบื้องอะ
อา ใช่ค่ะ
ลายฉลุอะ โอ้ยต้องออเดอร์กันเลยนะ
อืมๆ จริง ๆ ๆ ๆ
อืม อันนี้ถือว่าเป็นแบบจุดขายเลยอะ
กำลังคิดว่าด้วยความที่โลก Social เนาะ มันค้นหาอะไรได้ง่าย ๆ แล้วเวลาชาวต่างชาติมาบ้านเราก็ต้องมีการแบบวางแผน ฉันจะไปตรงนั้นตรงนี้ อะไรอย่างเงี้ยคือเขามีคำแนะนำกันด้วย
ใช่ค่ะ
เอาจริง ๆ นะ บางที่อะคนไทยเองยังไม่เคยไปเลย
แต่ชาวต่างชาติไปทุกซอกทุกมุมละค่ะ
<laughs>
รู้หมดละค่ะเดิน
เนี่ยค่ะ ไม่ได้นะ คนไทยเราก็ต้อง เที่ยว เมืองไทยด้วย
เขาใช้วิธีเดินเอาอ่ะ เดินไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีแบบ เรายังตกใจเลยชาวต่างชาติเดินมาถึงนี่เหรอ
อืม
นี่มันลึกมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย ก็เดินเดินกันนะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมากันเป็นกลุ่มหรือว่ามาเป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นครอบครัวก็มีนะ
ค่ะ
อ่ะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องยิ้มทักทายนะคะ เป็นยิ้มสยาม
อืม
ชาวต่างชาติมาแล้วก็ยิ้ม
ค่ะ
ยิ้มทักทายเขานะคะ
ถูก พอฟังท่านอาจารย์เปิ้ลบอกเรื่องราวของการยิ้ม เรารู้สึกว่าเราเป็นคนที่ยิ้มบ่อยมากค่ะอาจารย์ แต่ว่าพอให้ลงลึกแบบนั้นนึกถึงสีหน้าตัวเองไม่ออก ว่า
<laughs>
ยิ้มเหยาะแหยะยัง ไง ยิ้มอย่างงี้ยังไง อะไรอย่างเงี้ย ก็แบบ
เออมัน มันเป็นเอง อืม
นี่ไง เพราะฉะนั้นเนี่ย นักแสดงเก่งมากนะ ที่เขาสามารถ สื่อสารสิ่งเหล่านี้ออกมาได้ขนาดนี้
ใช่ นึกถึงหน้าพี่กิ๊กสุวัจนีเลยอะ
<laughs> ยิ้มปากคว่ำด้วย
เออ
<laughs>
พี่กิ๊กนี่แบบว่าเป็นนักแสดงที่ใช้การยิ้มได้แบบว่า แล้วยิ้มเธอยิ้มไปทั้งตาด้วยนะ <chuckles> เพราะเธอเป็นเธอเป็นตัวร้ายใช่ไหม
จริ ง ๆ ๆ
เป็นนางร้าย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนางร้ายนี่จะต้องยิ้มแบบ เออ
มีเยอะเลยที่ท่านอาจารย์เปิ้ลพูดมาเมื่อกี้เนี่ย
รอยยิ้ม
<chuckles> ค่ะ
ใช่ค่ะ โอเค ถึงยังไงก็ตามการยิ้มก็เป็นการผ่อนคลายความเครียดได้อย่างหนึ่งนะพี่นิตาในยุคที่แบบ
อืม
อะไรมันก็เร่งรีบไปหมดเนี่ยนะคะ บางอย่างก็ต้องอ่ะปล่อยมันไปแล้วก็ยิ้ม แค่ยิ้มให้ตัวเองในทุกๆวัน แค่นี้ก็เป็นการสร้างพลังในชีวิตละค่ะ
จริง เวลาเหนื่อย ๆ ท้อ ๆ ก็ยิ้มให้ตัวเอง แล้วก็สู้ต่อไป
ยิ้มไว้ก่อนอะไรเกิดอะไรขึ้นเนาะ
อืม
ยิ้มไว้ก่อน เดี๋ยวดีเองค่ะ
ล ใช่ค่ะ และอย่าลืมเคล็ดลับนะคะ ตื่นเช้ามาอยู่หน้ากระจกก็ยิ้มให้ตัวเอง
อ่า ให้กำลังใจตัวเองในทุกๆวัน
ใช่ เนี่ยแหละค่ะ และก็ได้กำลังใจจากท่านอาจารย์เปิ้ลเป็นประจำทุกสัปดาห์เช่นกันนะคะ กับช่วงเวลาของรักภาษาไทย
เดือนนี้เดือนกรกฎาคมแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนเปิดเทอมแล้วค่ะ สำหรับการเรียนในมหาวิทยาลัยนะคะ ตอนนี้น้องๆน่าจะได้ที่เรียนกันเยอะแล้ว มีใครที่เลือกมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีของอาจารย์เปิ้ล มาเป็นลูกศิษย์อาจารย์เปิ้ลหรือเปล่านะ นี่เดี๋ยวที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีจริงๆ แม้จะเปิดแล้วก็ยังรับอยู่นะ ยังเปิดรับอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะ เดี๋ยวนี้การเรียนมันสามารถเรียนได้ตลอดเวลาและน้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีที่เรียนเลยมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีได้เลยนะคะ ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็ที่สมุทรปราการค่ะ ก็ยังเปิดรับน้องๆอยู่นะ ในสาขาวิชาภาษาไทยที่อาจารย์เปิ้ลทำงานอยู่เนี่ยแหละค่ะ เราก็จะมีภาษาจีนเพื่อการสื่อสาร ภาษาอังกฤษธุรกิจ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีเด็กมาเรียนเยอะเลย มีนักศึกษาต่างชาติมาเรียนด้วยนะคะ ส่วนทางด้านศิลปะก็จะมีสองสาขาก็คือการออกแบบนิเทศศิลป์และออกแบบดิจิตอล แล้วก็การออกแบบทัศนศิลป์ค่ะ น้องๆคนไหนอยากเป็นศิลปินก็ต้องมาเรียนศิลปะที่ราชภัฏธนบุรีนะคะ ส่วนทางด้านสังคมศาสตร์ก็จะมีรัฐประศาสนศาสตร์ แล้วก็นิติศาสตร์ค่ะ เปิดรอน้องๆอยู่ทั้งที่กรุงเทพแล้วก็สมุทรปราการเลยนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีคณะอื่นๆอีกที่น่าสนใจ นอกจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์แล้วนะคะ ก็จะมีคณะครุศาสตร์สายครูค่ะ แต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะเต็มแล้ว แต่ไม่เป็นไรน้องสมัครไว้สำหรับปีหน้าก็ได้วางแผนไว้นะคะ แล้วก็ยังมีคณะวิทยาการจัดการ แล้วก็คณะวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่บัดนี้แล้วนะคะ เปิดเทอมเรียบร้อยแล้ว น้องๆคนไหนที่ยังไม่มีที่เรียนก็มาสมัครได้เลยค่ะ หรือจะโทรมาหาอาจารย์เปิ้ลก็ได้นะคะ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า เก้า เจ็ด ห้า หนึ่ง หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์มหาวิทยาลัยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะ หรือจะเข้ามาที่ Facebook คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ฮูโซ เอช ยู เอส โอ นะคะ ฮูโซ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ค่ะ อินบ็อกซ์มาคุยกันก่อนได้เลยนะคะ ยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้ว <chuckles>
ยิ้มไปก่อน ยิ้มอำลาคุณผู้ฟัง
ค่ะ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
รักภาษาไทยกับอาจารย์เปิ้ล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์รสริน ดิษฐบรรจง สาขาวิชาภาษาไทย คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี